วัสดีวันนี้ป้าติ๋ม
ถึงมา
ทัวร์นอกสถานที่
วันนี้มาวันนองเศร้าก็มาทำ
อืม
มาแกงเคยปลา
แกงเคยปลา
แกงเคยปลาบ้านเรา
แกงเคยปลานี่วันนี้ทิมเครื่องเองใช่ไหม
ขึ้นเครื่องเอง
อ่า
นี่ก็มีพริกไทยแล้วก็หัวหอมแล้วก็หัวเทียมแล้วก็ขี้มิ้น แล้วก็พริกขี้นก
ดิบดิบเอง
เกลือไก่
มีใครนะ เดี๋ยวป้าติ๋มจะลงมือทิมเครื่องแล้วเป็นน้องวันนี้พบกับเมนูแกงเคยปลา
นี่มาวันน้องเต้ามามาทางบ้านน้องเต้า น้องเต้าตำบันไม่ถึงอะไรมา มาทำแกงของบ้านน้องเต้าเลย
วันนี้ค้นอุปกรณ์มานอกสถานที่เลยนะแล้วก็ทิมเครื่องกันนี่ วันเตียงเตียงเตียงเป้งเป้งพี่น้องเออทิมเครื่องเอง
น้องเต้าตั้งที่เบาต้องไป ชวนมาปฏิมา
บ้านวันนี้ บ้านบ้านแล้วก็
ก็มาทำ
อากาศนี่แบบ
อากาศร้อนมากๆเลย
เฮ้ย
ร้อนสุดๆเลย เลือเลือไรไก่ย่อยเลย
ยุ่งกับเดี๋ยวเครื่องแกงเสร็จกัน
กองแกงรัฐบริษัทหน่อย
อืม
ลงมาถึงข้างหลังแล้วข้างบนเนี่ยที่ไม่ได้เหมือนน้ำ
เครื่องแกง เครื่องแกงเริ่มเนียนแล้วนะพี่น้องนะ
กองแกงหลุมเนี่ยแล้วเนี่ย แต่คนนั้นก็ อากาศอย่างแรงเลย
อากาศร้อน
ร้อนมากๆเลย
เลยจากข้างล่างไปน้องเลยข้างล่างปฏิมโอ้ยเยอะลงก็
นี่มาวันน้องเช้านะมีส่วนเรียนส่วนได้กันนี่บ้าน ลงมาทำข้างหลัง น้องเช้าถือโอ้โอ้
อ่า
แกงก็ได้แล้ว
ก็เป็นอันว่าเนียนเสร็จเรียบร้อยสวยงามพี่น้องนะนะเครื่องแกงปลาติมนะเดี๋ยวก็ตักแล้วพี่น้องนะ
เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ปลาติมได้นอพุดมากันนะ นอพุดนี่มาใส่แกงน้ำเคยใช่ไหม
แกง ใส่แกงน้ำเคยเลย นอกพุทธนี่ก็อยาก
นอพุดนี่ดึงออกนี่ดึงออกมาเลยที่นอพุด รสชาติมันเป็นผันเปลือนอพุดนี่
มันมันรสชาติมันเบ็ดเผ็ดเผ็ดร้อนร้อน
รส คล้ายๆวัวข้าไหม
มันก็คล้ายๆกันเลยเนี่ยนะ
นอพุดเปโตรนนะเพิ่มความเพิ่มความเข้มข้นให้กับ
แต่ว่าเดือนเดี๋ยวนอนใช่ปะ นอนข้าวแบบนี้มันออกกินออกเผ็ดเผ็ดร้อนร้อน
อืม
นอก
อ๋อมันเอาคล้ายๆกับ วัวข้าวัวตื้นนะ
มัน มัน
นะ เราได้วัตถุดิบมาย่างก่อนลาไปน้อย
น้ำเต้าน้ำเต้ามันเราก็อยากน้ำเต้า
น้ำเต้า
คือนั่นก็อยากวักทองแต่เนี่ยอยากน้ำเต้า
อืม บ้านเราก็เรียกน้ำเต้า
เต้าวันเราก็อยากน้ำเต้า
อืมแกงน้ำเคยใส่น้ำเต้ากันมันไอ้นี่เพิ่มความมัน
เพิ่ม
ดูดความเค็ม
ลดความเข้ม
เพิ่มความมัน
เพิ่มความมันพอน้ำเต้ามันมันอยู่เร็ว
เออ มัน มันไปน้อง น้ำเต้านะ
น้ำเต้ามันมันอยู่เร็ว
ใส่หัวมันแครอทกัน แล้วแต่ใครเลือกนะเพราะว่า
มันจะได้เป็น
อย่านัดสับปะรดก็เรียกไม่เหมือนกันทักทีนึงบางทีเรียกมาลี บางทีเรียก สับปะรด เออมันทำปลาลังเราเรียกมันเทศ นี่ใจวัวมันแล้วก็ใส่ น้ำเต้าพี่น้องเพื่อจะเพิ่มความมันเพิ่มความร้อยในน้ำแกงพี่น้องนะ
เตาแล้วก็
นะวัตถุดิบปลาติมก็เริ่มพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วพี่น้องเออ
พวกปลาเนี่ย
ลูกเกลือแล้วก็ปลาตองอูย่างพี่น้องนะ
เราต้องยาง
อืมวันนี้เราเดินทางมาไกล ไล่ร้อยกิโล
อยาก
<laughs>
อยากโคนมาตรงใหญ่เนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบกว่าโลนะพี่น้องนะ เอ่อวันนี้มาแกง น้ำเคยนอกสถานที่ปลาตองอูพี่น้องนะ
แกงน้ำเคย
เป็นปลาย่าง ปลาทะเลอีกอย่างที่ว่าย่างแล้วกินร้อยพี่น้องใส่แกงพุงปลาใส่แกงน้ำเคยร้อยนะปลาติมนะ
มัน ใช่แกงน้ำเคยหรือใช่แกงปลาก็ได้
น้ำเคยอันปลาติมมันจะใช้น้ำเคยสำเร็จรูปนะที่ว่าเคี่ยวไว้แล้วนะ
เกี่ยวไว้เรียบร้อยแล้วน้ำเคยนี่
แต่วันนี้ จะเอาแกงน้ำเคยแบบผสมพุงปลากัน
ก็ต้องปลาไปตักนิดกัน
เพราะว่าได้ให้มันเข้มข้นนะ
พอมันได้เข้มข้นถ้ามันได้เข้มข้น
ซึ่งวันนี้ใส่ตีใช่ไหมน้ำเคยใส่ตีนะ
ใส่สีใส่สี ใส่
กาเนี่ยปลาติมก็กำลัง ต้มพุงปลาไว้กันพี่น้องเออ
ใส่น้ำเคย
ซึ่งน้ำเคยเราเคี่ยวไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นน้ำเคยสำเร็จรูปนะพี่น้องนะ น้ำเคยสำเร็จรูป แต่ว่าถ้าใครอ่าเคยปลาได้ก็คือ ใครอ่าเคยปลาได้ก็คือใช้เคยปลาได้เลยนะแต่วันนี้เราใช้แบบสะดวก
สะดวกเพราะว่าเรามันหมักไก่
ใช่ซึ่งเคยปลานี่กินมันสุดยอดอลังการงานสร้าง
มัน กินมันแรกที่เราเคยเอาสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวต้มก็เวลาต้มพุงปลาตะกิดไปหน่อย
ต้ม เกลือมันรสจัดเข้มข้น
วันนี้ปลาติมนี่
จะวันนี้ทำรสชง
ไม่ได้ทำแต่ข้องข้าวนะวันนี้นะ
มีของว่านกันรวมยิต
มาไกล
มาไกลถึงเจ้าเลย ก็เธอหนุ่มว่านนะ มีรสชงก็รสชงกับรวมมิตรเรือรวมมิตร
เราช้องกับรวมเม็ดนะ
ซึ่งประเด็นก็
พ้นน้ำตีกันมาจาก
ก้นนำตีซื้อนำตีมาจากบ้านพอไม่ได้ไม่ได้ปั้นเองเพราะว่าซื้อก็ปั้นจำรถดูมาเรียบร้อยแล้ว
จากบ้าน อืม วันนี้มีแบบข่าวว่านเลยปลอมแซ่บๆพี่น้องเออ
นี่ไม่ใจแค่ๆนะตรงใหญ่นะ
จากนครมาตรงนี้ประมาณเจ็ดสิบเกือบแปดสิบโลพี่น้องเออนะ น้ำว่านวันนี้
ประมาณกิโลอ่ะไม่ดูประมาณ
จะร้อยมาเลยได้เวลาปาติมทำมิดนะครับนะ
เดี๋ยวไว้เลยหน้าตาอยู่บนเลย
พี่น้องนะกาต้มพุงปลาเสร็จแล้ว
ปลาใต้ในน้ำเคยเลย
ใช่ไหม ใส่น้ำเคยสำเร็จรูปนี่นะ
ประเด็นต้มไว้เรียบร้อยแล้วผสมมันให้มันเข้มข้น
เราผสมกัน นี่ลูกผสม ส้มรุ่มส้มรุ่มนะ
ให้มันเข้มข้นแกงน้ำเคย ต้มหมูปลาไปสักนิดนึง
สูตรไข่สูตรมันพี่น้อง แล้วแต่ความชอบ คักเร็วปลาติมเออน้ำแกงปลาติม
ก็ใส่ผัก
นะ
มีน้ำเต้ามีหัวมันมีลูกเขือ
ใส่ลงไปเลย
ซึ่งก็ยังไงนู้นเลยนะ
พุด
อ่าพุทธ ก็ยัง
กันไปน้องเออนะเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับน้ำแกงน้ำเคยของเรา เออน้ำหวานของเรารสช่องเรามิด
นี่นี่ต้องทำอะไรเลย
กับน้ำที
ทำสีเนี่ย
เอ กินคลายร้อนกันก่อนไปน้องเออเมื่อ
นี่วันนี้ปฏิมก็คือไม่ได้ยันลองซื้อน้ำทีมาทำมันมาไกลใช่ไหมซึ่งต้องใจน้ำทีก็ปั้นมาเรียบร้อยเร็ว
ใช่ใช่ ปั้นน้ำทีมาแล้วนะ
ซึ่งปฏิมก็ใช้ในแกง
เพิ่มความมั่นให้กับน้ำเคยของเรานะ
น้ำเคยน้ำเคย
โดยน้ำตีหัวตีไปน้องเออเอาไปน้องเออนะคาด
หัว คืออันนี้เนี่ยในนอน
คาดตัวนี้ไม่ได้กัน
ถ้าตัวนี้ไม่ได้เลย
เพราะว่ามันทำให้
นี่มันมีความกินกินกินน้อมเพราะว่าเราได้ อ่าเคยแล้วก็หัวหอมหัวเทียม
อืม
มันมีหอมมา
นะใส่เครื่องแกงของเราลงไปไปน้องเออนะปาติมนะ
ที่ท่านช่วยมากๆเลย
อืมหอมกัน หอมแบบว่ามันต่างจากผงปลาเลยนี่เพราะว่ามันมีความแบบ
มันเราได้นำที
เป็นกลิ่นปลานะนี่
ซึ่งเราได้นำทีกัน มีความหอม ไอเนี่ยก็คือเราเก่งเคยปลานะ
วันนี้นี่เสี่ยงไฟโทเทแล้วคิดพี่น้องเพราะว่าเด็ดเลย
แต่ ไม่ใจร้อนนิดๆเลยร้อนมากๆเลยร้อนเนื้อเลยไฟร้อยเลย
เลย แม่ครัวหน้าแดงเปรียบเลยพี่น้อง
เพราะว่า มาจากค้อนมามาตรงใหญ่มาตรงใหญ่
อืม
พอดีก็ออกปากอยู่เบื้องบ้านหนองข้าวถึงก็เลยมาทำ
ปฏิมือปรุงกักๆเลยเด้
นี่ปรุงกักแล้วถึงปฏิมก็ให้ปลาที่ปฏิมทำไว้เรียบร้อยเดียว
อ่าใส่
ปฏิมโปไปเรียบร้อยเดียวปลา
โอเคใส่ว่อมลงไปนะ ได้เวลาแล้วปฏิม
ได้เวลาแล้ว ปฏิมก็ใส่ใส่ปลาเดี๋ยวก็ใส่ใบกูดทีนี้
ปฏิมก็ใส่ปลาเสร็จก็ใส่ใบกรูด อืม
เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอม
ให้มันมีรสชาติหอม
คราวนี้ก็
นี่ก็เป็นน้องเอ้ยนะ
คราวนี้ก็กินได้เลยพี่น้องนะ
เล่ก่อนนะ ดูน่ากินมากๆเลย
ซี่นะพี่น้องอืม
เดี๋ยวว่า
นี่ปลาติมเปลี่ยนตาไหม
ไม่เปลี่ยนที่ตา
อ๋อ
ปฏิมก็ได้ใส่ทีนี้ใส่เป็นว่านนะทีนี้ใส่เครื่องปรุง
อืมน่ากินพี่น้องใส่เครื่องปรุงแล้วปลาติมทีนี้
ใส่เครื่องปรุง
แล้วแต่ใครชอบหวานเค็มนำกะ
ถ้าแกงปลาก็มันต้องกินไอ้เข้มๆรสชาติเข้มๆใส่น้ำตาล
ไอ ชมซี่ก่อน สี เออใส่น้ำตาลไปหน่อย ซี่น่ากินมาก
เดี๋ยวไปเต็มใจเลย ดูน่ากินมากๆเลย
อืม อืม อืมอืมคำเดียวอืมอร่อย
อืม อร่อยมากๆเลย
วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเออแกงน้ำเคยปลาติมวันนี้ปลาติมก็มานั่งชิมกันในป่ายางเลย
ในป่ายางวันนี้ในป่ายาง
โรนแดงอกพี่น้องเออ แต่การทำเสร็จเร็วกันไม่ชิมกันไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ละต้องกินไม่
เพื่อนเพื่อน
ให้ ให้พี่น้องทุกคนได้
อ่าให้เพื่อนเพื่อนได้เล่กัน
ว่า ว่าป้าติ๋มกินขนมจีนกับแกงน้ำเคยแต่ว่ามากินบ้านๆนั่นนะ มาในหนังในสวนยาง ซึ่งก็ มันก็ไม่เปรียบปรมแต่ได้แต่ว่านั่นแหละก็
บ้านบ้าน
มา บ้านๆนะ พี่น้องมาตากินขนมจีนแกงน้ำเคยป้าติ๋มแกงน้ำเคย น่ากินมากๆเลย
น่ากินไปน้อง แกงน้ำเคยเต้ทีวันนี้ผสมผงปลากันทุดนะคนนะ
แกงน้ำเคย สูตรของป้าติ๋มเองนี่ ป้าติ๋มป้าติ๋มแกงแบบนี้นะ
ใช่ใช่
แกงแบบนี้นะ
ไป
แต่อร่อยมากๆเลยเข้มข้นเลยพี่น้องเราดู เครื่องแกงอะไรเข้มข้นดี
วันนี้บอกว่าร้อยในชิมมาแล้วนะแต่นี่เดียวกินได้เลย
กินเรียบร้อยเนี่ยกินได้เลยแต่ว่า
อันเปิดมั่งปะติม
เป็ด เป็ดนำนำนำหน้าเลยเป็ดซึ่งก็ เราว่ามีความ
แต่เป็ดร้อยนะ
เป็ดร้อยแต่ว่าความคือความหวานก็คือน้ำตีเราได้น้ำตีกันนั่นนะ ได้น้ำตี
จะตั้งใจเลยเลย
คือว่าถ้ากินอากาศร้อนๆแบบนี้นะ เมื่อนี้ <laughs> มันจบ
มันนี่โรงอืม แต่ก็ถือว่า
ดูน่ากินมากๆเลยพี่น้อง
ถือว่าคนตายของเราก็เป็นธรรมดาที่จะต้องกินรสเป็ดนะ
คนไทยก็จบเป็ดๆอยู่เดียว
ใช่
รสชาติเป็ดๆอยู่เดียวมาพี่น้องกินน้ำจีนกันกับป้าติ๋ม
อืม คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของสถานที่พี่น้องนะเที่ยวอำเภอทุ่งใหญ่กันวันนี้
มาตรงใหญ่วันนี้มาตรงใหญ่
เออ แล้วก็อย่าลืมพี่น้องนะฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ด้วย
ของป้าติ๋ม
ช่อง
เที่ยวทั่ว เข้าครัวกับป้าติ๋ม
ใช่แล้วก็มีเพจกัน
มีเพจกัน
ทาง Facebook
เป็นทางเฟซบุ๊ก
ใช่แล้วมี TikTok กัน
มี TikTok กันเรื่องป้าติ๋มนะ
ไล่ช่องทางเลยฝากติดตามกันพี่น้องนะ
ฝากติดตามกันนะพี่น้องทุกคนทุกคน
ซึ่งถ้าว่ามีอะไรติชมก็
กันนะ บอกบอกมาได้
บอกกันมาได้นะวันนี้ก็ป้าติ๋มก็ เหนื่อยแล้วพี่น้องเออนะก็ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามกันมาตลอดก็ วันนี้ก็ต้อง ขอลานะ
ก็ ก็ลาเราก็เป็นข่าวนี้พี่น้องทุกคนทุกคน
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า